คุณโควิดครับต้นตระกูลของคุณเนี่ยมาจากที่ไหนครับ
ครอบครัวของผมและบรรพบุรุษของผมก็คือไวรัสต้นตระกูลโคโรนา
คุณโควิดครับแล้วคุณสามารถเพิ่มจำนวนได้ขนาดไหนครับ
ผมสามารถเข้าไปในเซลล์เพียงตัวเดียว และหลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมจะเพิ่มจำนวนได้เป็นหลายล้านตัว
คุณโควิดทำไมเขาถึงเรียกคุณว่าคุณโควิดนะครับ
เพราะมันคือตัวย่อของคำว่าโคโรนาไวรัส Disease สองพันสิบเก้า
โอเคครับแล้วจุดเริ่มต้นของคุณนะตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็มาจากที่ไหนครับ
จุดเริ่มต้นของผมตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน
อืมแล้วคุณแพร่กระจายได้อย่างไรครับ
ผมแพร่กระจายโดยการนำพาของเศษละอองฝอยผ่านการไอและจามเป็นหลักครับ
แล้วคุณเข้าไปในคนปกติในในช่องทางใดครับ